คุณเคยไหมที่ตั้งเป้าตั้งใจว่าจะลงมือทำอะไรแล้ว แต่ยิ่งทำไปก็ยิ่งรู้สึกหมดแรง ทั้งๆที่ก็อยากได้อยากทำมันให้สำเร็จ แต่ทำไมมันถึงรู้สึกฝืนขนาดนี้ คุณอาจไม่ได้อ่อนแอ คุณอาจแค่เดินผิดทาง เป้าหมายที่ใช่จะไม่ดูดพลังไปจากคุณ แต่จะเป็นพลังหล่อเลี้ยงหัวใจในการใช้ชีวิตของคุณต่างหาก บางคนนั้นตั้งเป้าหมายเพราะว่าอยากสำเร็จไว อยากเป็นที่ยอมรับ อยากภาคภูมิใจในตัวเอง แต่เดินไปไม่เท่าไหร่ก็เริ่มเหนื่อยเหมือนแรงจะหมด ทั้งๆที่มันควรเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นตื่นเต้น แต่ยิ่งเดินไปกลับรู้สึกว่ามันยิ่งมีแรงต้าน มันฝืนใจเสียเหลือเกิน นี่คือสัญญาณของอาการฝืนใจตัวเองอยู่ภายใน หลายคนอาจไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังพยายามทำอยู่นั้นมันคือเป้าหมายของคนอื่น เป็นเป้าหมายที่ดูดีในสายตาของคนรอบข้าง เป็นสิ่งที่สังคมบอกว่าควร จนเราลืมถามตัวเองว่าเราอยากไปที่นั่น เราอยากได้มันจริงๆหรือเปล่า บางคนนั้นเหนื่อยเพราะตั้งเป้าไว้สูงเกินไป ทั้งที่ลึกๆภายในใจ ต้องการความสุขเล็กๆที่พอดีกับใจตัวเอง บางคนหมดไฟเพราะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่กลับไปทำตามความเรียกร้องของคนอื่น เป้าหมายที่ใช่จะไม่ทำให้คุณนั้นรู้สึกโดดเดี่ยว มันอาจมีเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่หัวใจคุณจะรู้สึกว่าคุณยังมีแรงไปต่อ ลองใช้เวลานั่งเงียบๆ คุยกับตัวเอง ถามตัวเองดู ว่าคุณยังชอบสิ่งที่คุณทำอยู่ไหม เป้าหมายนี้คุณอยากได้เพราะมันเติมเต็ม หรือคุณกำลังกลัวความคิดเห็นการตัดสินจากคนอื่น ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่นี้มันไม่มีใครเห็น คุณอยากจะทำมันอยู่ไหม ถ้าคำตอบของมันคือไม่ใช่ หรือว่าไม่แน่ใจ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนเป้าหมายให้ตรงกับความต้องการของใจคุณเอง ชีวิตที่เดินตามเป้าหมายของตัวเอง อาจจะไม่ใช่ชีวิตที่ง่ายเสมอไป แต่มันจะเป็นชีวิตที่ไม่ฝืน เพราะวันไหนที่คุณเหนื่อยกาย คุณก็ยังมีพลังใจที่พาให้คุณเดินไปต่อได้ วันนี้ลองใช้เวลาสงบสงบ ลองคุยกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ ไม่ต้องไปแคร์ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น เขียนเป้าหมายที่คุณอยากได้จริงๆสักหนึ่งข้อ แล้วถามตัวเองให้แน่ใจว่ามันเป็นของคุณ คุณต้องการมันจริงๆใช่ไหม ถ้ามันใช่ก็ลุยเลย ลงมือทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ แค่คุณกล้าลงมือทำ ถึงแม้ว่ามันจะคืบหน้าไปเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ย่อมดีกว่าการที่ยังฝืนอยู่กับเป้าหมายผิดๆไปทั้งชีวิต เพราะเป้าหมายที่ใช่ มันจะไม่ดูดพลังไปจากคุณ แต่มันจะปลุกไฟให้พลังในการใช้ชีวิตกับคุณ อย่าลืมเอาสิ่งนี้ไปใช้แชร์ออกไปกับคนที่คุณรักด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ